โดนนะครับโอ้โหกระโดดเลยนะครับ โอ้โห โดนนะครับ ถ้าตีไปแล้วมันไม่กินเราก็เปลี่ยนสีอีกนะครับ เผื่อมัน ไม่ชอบอีกสีหนึ่งก็ได้นะ เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ นั่นกัดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่อ่างเก็บน้ำทับลานนะครับ จะตีปลาช่อนนะครับ วันนี้ ออกมาเช้าหน่อย นึกว่าจะเช้านะครับ แต่ก็ยังไม่เช้าเท่าไหร่นะครับ คือ ตอนนี้มัน หกโมงกว่านะครับ แต่ โมงพอดีนะครับ บรรยากาศมันดีนะครับ วันนี้ก็ครึ้มๆหน่อยถ้า ไม่มี ฝนก็น่าจะดีนะครับแดดก็คงจะไม่ออกบรรยากาศดีมากครับตอนเช้า หลังจากที่มางวดที่แล้วก็ รอนะครับ รอปลา รอน้ำมันยุบนะครับ แต่ก็ยังไม่ยุบ ตอนนี้คือ อ่างเก็บน้ำเขา ปิดนะครับ ไม่ให้ตะข่ายลงนะครับ ก็ฤดูปลาวางไข่ แต่เบ็ดแต่พวกเบ็ดพวกเนี้ยเขายังไม่ห่วงนะครับ วันนี้ก็ใช้เป็นอันทไวไลท์นะครับ ของโอดูพัท สาย P ของโอดูพัทนะครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ ใช้สายช็อกหน้าเป็นฟูโรคาร์บอนนะครับ ของโอดูพัทนะครับ เดี๋ยวมาดู บรรยากาศ การตกปลาของเราเลยนะครับ มีงับนะครับ ตัวก็น่าจะดีนะเพราะว่า มันไม่มีใครมากวนนะครับ โดนนะครับโอ้โหกระโดดเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหตีย้ำย้ำนะครับ กัดตึ้มเลยนะครับ โอ้โห ก็นี่นะครับตัวตัวจะดีนะครับ คือ มันไม่มีใครกวนนะครับ กระโดดเลยนะ โอ้โห ถูกถูกนิดหน่อยนะครับ ยก อันนี้กัดกบโดดนะครับ นี่ โอ้ตัวอ้วนมากนะครับ นี่ อ้วนบัก นี่ ช่อนอ่างเก็บน้ำทับลานตัวแรกนะครับน่าจะสนุกนะครับนี่ ตกผลนะครับ โอ้โหไม่อยู่นะ มันถุยทิ้งนะครับ มันมันจำได้นะมันถุยทิ้งเลยนะครับ ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ เป็นสีติด กัดเลยนะครับนี่ กระเด้งมาเลยนะ เปลี่ยนสีนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนสีงับเลยนะครับต้มเลยนะครับ โอเคนะครับตัวตัวที่สองนะครับ อีกตัวหนึ่งมันไม่น่าใช่ตัวนี้นะครับ มันต้องใหญ่กว่านี้นะ ตีอยู่ตั้งนานนะครับไม่กัดเปลี่ยนสีปุ๊บกัดเลยนะครับสภาพหมายเป็นแบบนี้นะครับ เป็นป่า ป่าหญ้านะครับที่มัน น้ำมันท่วมขึ้นมามันแช่น้ำนะครับนี่ มันก็จะ มาฝังตัวอยู่ในนี้นะครับ เป็นที่หลบซ่อนที่ดีมากสำหรับปลาช่อนนะครับ ไปต่อนะครับ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าตีไปแล้วมันไม่กินเราก็เปลี่ยนสีอีกนะครับ เผื่อมัน ไม่ชอบอีกสีหนึ่งก็ได้นะ เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ นั่นกัดเลยนะครับ โดนเลยนะครับ หมายเดียวโดนเลยเลยครับ ใครจะว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้นะครับ ตีสีขาวอยู่ตั้งนานนะครับ โอ้โหกลืนเลยนะครับ นี่นะครับ ใครจะว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้นะครับ พอเปลี่ยนสีดำลงไปครับ ซัดเลยนะครับนี่ ตัวงามนะครับ ก็ลองดูนะครับ กัดแล้วนะครับ อยู่ด้วยนะครับ โอ้โห งานใหม่แล้วครับ อยู่หรือเปล่าโอ้ อยู่แล้วครับ ต้องไปเอาอีกแล้ว <laughs> งานมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห เข้ารูนี้เลยได้ไหมเข้ารูนี้ก็ได้นะ <laughs> ปัญหามาอีกแล้ว อย่าเพิ่งหลุดแล้วกัน เดี๋ยวเรา บุกเข้าไปเอาเลย จ้า โอ้ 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 โอ้ขัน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  อันจะหัก อยู่อยู่แล้ว โอ้โหอยู่แล้วครับ โอ้โหตัวสวยนะครับ เดี๋ยวเอา เกินไปเลยครับ นี่ ใส่ครึ่งโลนะครับ ใส่สวยๆนะครับครึ่งโลได้นะครับตัวนี้ เกินมิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งเข้าไป โอ้ย กัดนะครับ ไม่โดนไม่โดน หืม กัดไม่แม่นนะมันอยู่มาได้ไงเนี่ย <laughs> กัดผิดกัดถูกเลยนะครับ กัดดีนะครับน้ำขึ้นมาอีกหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่า เขาปิดเขื่อนนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้คน ลงมากางข่ายนะครับ ปลาก็จะ ปลาก็จะก้าวมาหากินนะครับ ถ้าปกติถ้ามี ข่ายนะครับเขาจะ ไล่ตะข่ายนะครับใช้กระดิ่งไล่ด้วยนะครับกลางวัน ก็จะทำให้ ปลามันเข้าไปอยู่ลึกอีก กัดไม่ค่อยซ้ำนะครับ กัดไม่แม่นนะครับกัดแบบ กบเดือดตัวเบลเลอร์เบล่ามันกัดไม่โดน มันกัดยังไงของมัน ผมละงงจริงๆ อืม ตัวนี้กัดสามทีแล้วนะ โดนครับ นี่ครับ ทีที่สี่นะครับ โอ้โห ช่อนบุฟเฟ่นะครับ อ่างเก็บน้ำ โอ้ตัวสวยๆนะครับ กัดสี่ทีนะครับตัวนี้ โอ้โหตัวไซส์สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ครึ่งครึ่งโลได้นะครับตัวนี้ ตัวงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ กัดจนแบบ แต่ดูตาที่บอดป่ะ อืมตาก็ไม่บอดนะครับ <laughs> แต่มันกัดแบบ <laughs> เฉียวไปเฉียวมา นี่นะครับ งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นหรือเปล่า เห็นอยู่นะครับ งามๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็ ตีมาจน รอบเขื่อนแล้วครับนอกรอบอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับก็คือ มาถึง ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสันอ่างฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไล่ตีกลับนะครับปลาถือว่ากัดดีมากนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวไล่ตีกลับไปทางเดิมนะครับแล้วก็ได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวไปที่รถนะครับ ไปต่อนะครับ ร้อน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 ตอนนี้ แดดเริ่มมาแล้วนะครับ ร้อนจำหนับ ไม่รู้ว่าปลามันจะเข้า ข้างในผักไปหรือยังนะครับเดี๋ยวลองไล่ๆตีดูนะครับ สี่โมงเช้าแล้วนะครับ แดดมันเริ่มออกมา จัดนะครับ ปลาน่าจะมุดเข้าป่าผักกระเฉดป่าผักตบไปหมดแล้วนะครับ คือไล่ตีมาจากฝั่งนู้นนะครับ มานี่มันไม่กัดเลยนะครับ เงียบกริบ ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัว กลับบ้านกันดีกว่านะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่ากัดดีนะครับ ได้มา ห้าตัวหกตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆสวยๆนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับ เขาปิดเขื่อนนะครับ เป็นฤดูน้ำแดงนะครับ ไม่ให้ข่ายลงนะครับ ก็เลย ปลามันไม่มีคนกวนนะครับ มันก็เช้าๆมันจะออกมาหาไล่กัดปลาเล็กนะครับ พูดถึงน้ำแดงนะครับ นานาท่านไหนที่เซียนอยากไป อ่างเก็บน้ำห้วยสมงนะครับ กระสูบน้ำแดง ปรากฏน้ำแดง ทำใจนะครับ หนึ่งในนั้น ที่อยากไปนะครับ ผมก็อยากไปนะครับ แต่ ตัดใจได้นะครับ ปีนี้เขา ให้เอาเรือขึ้นนะครับ เราไม่สามารถ เข้าไปที่ต้นน้ำได้นะครับ เขาให้ตีได้นะครับ ตกเบ็ดตก อะไรได้ แต่เขาให้เอาเรือขึ้น เราก็เข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ ก็เจอกันอีกทีอีกสามเดือนนะครับ เดือนไหนไม่รู้นะครับ ก็ใครไปก่อนก็น่าจะได้มันก่อนนะครับ สำหรับทริปนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ